ค่ะสวัสดี
เปลี่ยน
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง
บ่งามเนาะ
FC ไปตามแนวทางของแม่ปูแม่ปูซื้อเลขไว้ฝันว่าได้แต่งงานใหม่นะคะ มั่นใจว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ฝันแนวใดก็เว้าไม่ก็ได้คอยตั้งกล้องบ่ทันแม่ปู
เพิ่นว่าได้แต่งงานใหม่
แต่งกับไผ
บ่แม่นคนธรรมดาคนมีอั่น
แต่งกับผู้ใหม่บ่แม่นผู้นี้
บ่
ผู้นี้เอาไปเสี่ยงไว้ไส
แต่งเปียงไว้รอนี่ล่ะ
อืม
จั่งใดจั่งไปจั่งซั้น
บ่ ฝันดีแท้
ข้อยก็เลยว่าข้อยสิซื้อเลขบ่ ความหมาย
อ๋อซื้อเลขไว้แล้วบ่ฝันว่าได้แต่งงานใหม่ ฝันดีเด้อนี่
ข้อยอั่น
แสดงว่ามีคนมามักตัวมักจะได้แต่งงานกันนี่
ข้อยพาพ่อใหญ่แบงไปอั่นเฮ็ดอันบัตร ATM
จ้า
ข้อยเลยเอามาถือซื้อเลขลาว
จ้า
ถูกสามตัวตรง
พูน่ะ
667
มันหั้งบ่ได้หลาย667 แม่น
667
โอ้ยอิหยังก็เป็นเลขไปหมดเนาะเจ้านี่เนาะ
ซื้อ5 บาท 10บาท
อืม
จั่งยังออกตั้งสามตัวตรงนนทยา
ป๊าดจังบ่แม่นเลขไทยแน่เนาะ
667 ท้ายมันแม่น
บัดนี้เลขไทยจะเอาตัวใดมาซื้อบัดนี้ เจ้าจั่งได้
ข้อยเลยไปอั่นมื้อวานนี่ไปบ้านนำเพิ่นเลยมาซื้อนี่ล่ะ
ซื้อไว้จั่งมาฝันว่า ได้แต่งงานใหม่นี่ฮะ
ซื้อแล้วนี่ ข้อยเลยมาอั่น ซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้667
จ้า
เมื่อคืนนี่ข้อยมาฝัน
จ้า
แต่ว่าข้อยมาฝันหยังข้อยมาฝันว่าข้อยได้ เขาเจ้ามาลักตึกแหแต่ว่าข้อยเป็นผู้ไปงมเอา ได้แต่ปลากับกบได้หลายหลาย
เอา
ข้อยว่าแม่นสิแม่นเลขเจ้าของซื้อไว้สิเข้านี่ก็
คันบ่แม่นเลข คันบ่แม่นเลขเขาก็แม่น89เนาะปลากับกบเนาะ
สิถูกแม่น
เนาะ
คันแม่นเลขเจ้าของนี่ต้องเข้า
ซื้อไว้มีแต่อิหยังก่อ6
667
6 6 7
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ท้ายนั่น6735
มี67มี35ซื้อย่างละจักใบแม่ปู
กับอิหยังบ้า จำบ่ได้
ซื้อย่างละจักใบ
อย่างละใบ
ซื้อ 6
มัน มีใบเดียวพอดีคอรออยู่ใบอันปลิวแว่งแว่งอยู่นั่นเลข667
อืม สลาก ซื้อไว้แล้วฝันว่าได้แต่งงานใหม่
แม่น ข้อยว่าเลขสิเข้าบ่ว่าคือสิได้โชคบ่วะ
จำได้แต่667กับ35นี่บ่
แม่น
ฝันแต่มื้อใดนี่ฝันว่าได้แต่งงานใหม่
บ่ อันนี้ข้อยซื้อไว้น่ะข้อยมักมักข้อยว่ามันมาออกเลขลาวแล้วข้อยว่ามันสิออกเลขไทยบ่รึจั่งใดข้อยอืม
ออกได้เบิดแหละเลขยังก็ได้กัน
แม่นอยู่งวดนั้นน่ะงวดนั้นน่ะ14ออกลาวแล้วมาออกไทย
อืม อืม
41มาออก041 บางที่ออกไทยแล้วก็ไปออกลาวเห็นบ่ 06อ่ะ
ไปออกลาวอีก 06
เจ้าเงิดคักบ่06ออกลาวแล้วออกไทยแล้วออกลาวบัดนี้ 67 ออกไทยแล้วก็ไปออกลาวยามแลงอีกเนาะ
เพิ่นยังข่อยสิถือเลขกัน เลขอีหยังล่ะ
แม่นจ้ะ
มันสิเป็นจังซี่เด้
205ซื้อแล้วดิ
อืมเขาหาตัวซื้อไป
ซื้อแล้วแต่ว่าหั้งบ่ได้ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หาบ่ได้เลย
อืมจะไปซื้อเอกชนมาแล้ว
อ๋อ
อืม
เอกชนซื้อ
แม่น
205แต่ว่าสลากกินแบ่งซื้อ 667
205 กับ605ซื้อไว้แล้ว
บอก สรุปเอาเว้าทีละน้อยทีละน้อยพี่น้องเอาซื้อไว้
อืม
205กับ605นี่บอก
แม่น
ซื้อไว้แล้วฝันว่าได้แต่งงานใหม่
เพิ่นมาได้แต่งงานเป็นเมียเอกจ้อยแม่นนทยา
อืม
<laughs> เป็นไดแต่ว่าผู้ชายผู้นั้นน่ะได้เมียสามคนแต่งพร้อมกันได้สามคนน่ะ
แม่ นี่บอกซื้อไว้ อ๋อ ซื้อเอกชนได้นี่
ตีก็ดู
ที่วันนี้
จักจะ
บ่ตีแล้วตีว่าเลขเข้าแล้วนะ
มาตีเนาะ ลีว่าเด็กเขาเลยขี้ข้านตีหลายตัว
เลขอยู่ในนี่มี667มี35มี205มี605จะมักตัวใดหลายกว่าหมู่นี่
มัก67กับ05
67กับ 05
สองรอบเลยแต่ฝันมาได้แต่งงานใหม่สองรอบแล้ว
อ่า เรียกเขาแล้ว
เนาะ จะมักนี่บ่ ไปสิวงให้เจ้านี่ เอาเลข3ตัว205 605กับ 67นี่จะมักก็ได้อันเลข3ตัว
มันเป็นความฝันเนาะ เขาพวกเขาก็อย่าว่ากัน นี่แล้วนี่นี่นี่
มักตัวทั้งเทิง
ตัวนี้แหละตัวมันมัน
มา
มาเลยสามตัวมาแล้ว
เน้นตัวนี้บ่ เลข3ตัวเลข2ตัว05กับ67พี่น้องตัวมันมานพะนะ
เลขลาวมาแล้ว
เพื่อว่าสิถือเลขด้วยมัน
อ้าว
ออกเลขเล่าแล้วถือสามตัว
ออกเลขลาวแล้วก็ออกเลขไทยได้
ตัวซื้อตัวละ5 บาท10 บาท
สลากกินแบ่งมันซื้อไว้667กับ35เอกชนมันซื้อไว้205 605ซื้อแล้วฝันว่าได้แต่งงานใหม่พี่น้องเพิ่นว่าเลขน่าจะเข้าแล้วเลข2ตัวตัดให้35 05กับ67 67กับ05เป็นตัวเน้น เฮ้ย
ดังดังคักจักสิซื้อจักสิเป็นยังไง ยังมาดังอย่างอยู่เลข05เนาะ ดังสู้งวดแล้วโดด
ซื้อตัวใด
สิออกงวดนี้ล่ะ
ซื้อตัวใด
ออก205นี่แม่เนาะ อันนี้ก็ถึงเขาเป็นท้ายสามตัวได้
205 ก็
205เนี่ยจะได้กินนั้น
กินเนื้อย่างวะ
จะกินเนื้อย่างวะ
กิน
อืม
ซื้อแล้วไหม
คันถือรางวัลที่หนึ่งนี่เด้ สิเลี้ยงคนอยู่ไสล่ะ
นี่แหล้วอยู่เฮียนนี่ล่ะ
หม้องใดสิมีหม้องจอดรถ
ไม่ กว้างทางมากว้างแต่
จอดไปโทษเดี๋ยว
อืม
แต่ปากซอยหน้าซอยเลย
โอ้ยช่วงนี้สำบายเนาะแม่ปูหัวแต่เห็นพักผ่อนสุเที่ยสิอยู่พุ่นเด้ออยู่ไร่แตงโมพุ่นเฒ่าแก่บ่ทันเอามาให้ลงทุนนั่นบ่
บ่
ทันได้เอาเมล็ดพันธุ์มาลง
เขาเจ้าว่ามันฝนนี่อยู่
โอ้ฝนให้ฝนห่างเนาะ
บุญเขาสากแล้วแตะเก่า
เอาถ้าฝนห่างเจ้าก็ต้องได้สูบน้ำใส่ติซั่น
เนาะก็สูบแล้วนะยามปลูกเบี้ย
ปีหนึ่งเห็นได้จักรอบจ้ะเนี่ย
สาม
สามรอบ
อ๋อปีหนึ่งสามรอบนะ
ปลูกแตงโมปีละสามรอบแต่ว่ามันดีว่าเขาเจ้าลงทุนให้เนาะ
อืม
ถ้าเฮาลงทุนนี่บ่ไหวดอกหลายลงทุนหลาย
ลงแห้งเนาะ
โอ้ยหลาย
อันนี้เราลงแฮงแล้วขยันเนาะ ปกติบ่ค่อยอยู่บ้านเด้อแม่ปูจำพ่อฝนตกญ้อนเจ้าอยู่บ้านนี่ล่ะ
อยู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้มีแต่เดินสายไปหา เที่ยวน้ำบัดน้ำว่า
ไปโลดไปหาเฮ็ดบุญฝากไว้
ไปหาทำบุญ
มีโอกาสไปแล้วนะเห็นบุญเลย
เว้าไปไสก็ซื้อส่ำนี้แม่นบ่
อยู่ซ้ำนี่แหละงวดนี้บ่ซื้อหลายถือก็ถือบ่ถือก็
โค้งสุดท้ายแล้วเด้นี่
หาใหม่เนาะ
แล้วแต่บุญวาสนา
ลืมว่า
อืม
อืม
ลืมเขียนว่าโค้งสุดท้าย
ไปเงียบสิดีเลยบ่ฟัน
พระเจ้าบุญมี เรื่องฝันน่ะฝันทุกคืนเจ้าประฝันจังแนวคิดไปทั่วทีป
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแม่ปู ซื้อเลขไว้สลากกินแบ่ง667กับ35เอกชนซื้อ205กับ 605เลขสองโตมี67กับ05
ล่างเมือง
35ฝันว่าได้แต่งงานใหม่พี่น้อง โตมักโตเน้นคือ667เลขสองโตมี67กับ05เพิ่นบอกว่าลองเบิ่ง มีส่ำนี้เด้อพี่น้อง
หกหกที่อันคลิปเก่าน่ะก็อย่าลืมเด้อ
คลิปแรกแม่นบ่
อืมคลิปแรก คลิปเก่าน่ะก็40บ่46
46
46กับ05
แต่ว่า05นี่เจ้าสิตามจนออกเลยแม่นบ่ข้อยเห็นเจ้าบ่ปาจักเที่ย
บ่ปาจักเที่ย ค่อยเผลอบ่ได้อะ
มันก็ออกลาวหลายรอบอยู่เดะเนาะ
เขาคันมันบ่อัน คันมันสิออกอีหลีก็ อย่าให้ค่อยเผลอค่ะ ข้อยสิเจ็บใจทิ่มซื่อๆอืม
อืมให้เขาได้เต็มๆเลยเนาะ สมข่อยตามเนี่ยเด้อ
อืม
ตาม
เดี๋ยวมันออกงวดนี้
แต่ข้อยเห็นเจ้าตามแต่อยู่ป่าแตงโมเนาะ
อืม ปานนี้สิเข้าซ้ำสี่งวดติดคือตอนช่วงเฮ็ดบักโม่
อ้าวมันก็มีช่วงเว้นเนาะเข้าซุงวดเจ้าสิไปอยู่ไส บ่มีหม้องอยู่เด้เจ้าเข้าซุงวดคนมาเต็มหมดแล้ว
เจ้ามือก็อยู่มาหาเจ้างานงอกอีกแล้ว
พรุ่งนี้เหรอ
ถือดีกับบ่ถือบ่ดีเด้
ก็มีเข้ามีหลุดล่ะแม่ปูผู้ใดสิรู้ว่าเลขออกตัวใดคันรู้บ่มีหนี้เดะแม่น
อืม อืม
แม่นอยู่อืม
บ่ ถ้ารู้ว่าเลขสิออกตัวใดข้อยสิบ่ให้ข้อยมีหนี้เลยเดะ
ทางเลขลาวออกก็
อืม
ข่อยมักสิซื้อเลขจั่งซี้ล่ะคันข่อยมีเงินติ
จ้า
ข่อยได้ปลดหนี้เลยข่อยบ่มีเงิน
อืม ค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะซื้องวดเดียวทุ่มเอา
667แม่น้อยนางสิออกสามตัวตรงสิเนาะ
แม่นเฮาก็บ่รู้ว่ามันออกตัวใดคันเจ้ารู้เจ้าสิซื้อน้อยเด้เนาะ
อืม แม่น
เลขลาวก็ได้ อ้าวให้ FC โชคหมานนำเด้อค่ะ
โชคหมานก็ลองเบิ่ง
โค้งสุดท้ายแล้วให้
อืม
FC โชคดีนำให้แม่ปูถูกรางวัลใหญ่เด้อให้ได้มาถ่ายคลิปนำแหน่เด้อ
สาธุ หมู่บ้านพาเพิ่นพาไป
ไปไสมาวัน
อัน หลวงพ่อสมปรารถนา
ทางใดล่ะ
พังบ้านหนองสอหนองพุ่นไหม
ไปทั่วทีปเถอะเจ้า
ภาคสะพานเทพ
อ
เขาเจ้าพาไปทำบุญก็ไป
ื ม
เขาเจ้าไปมาเขาเจ้าถือรางวัลที่สามเด้
อืม
บ่
เขาเจ้าซุ่มเขาเจ้าไปน่ะเขาเจ้าได้โชคนำตลอด
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้
จักมันเป็นแนวบังเอิญของเพิ่นดอก
อืมๆๆ
งวดก่อนไปเขาเจ้าไปมาน่ะ เขาเจ้าบ่ได้เลขแต่ว่ามันมีปัญหาตอนมุข่อยสิมา รถคันหนึ่งมันตันทางมุข่อยไปไว้มุข่อยออกบ่ได้
อืม อืมๆ
ไอ้พูดพาเพิ่นขับนั่นเพิ่นซื้อเลข49ตัวเดียวน่ะ คันที่ลัดทางมุข่อยนั่นออก
อืม อ๋อมันได้ออก 94 แล้วงวดนี้ไปคันใดมาตันทาง
แต่อยากหัวคักบ่ บ่นี่ทางโล่งเลยทางสะดวก
เนี่ยสิไปซื้อนำไผซั้นน่ะ
ก็ซื้อจังว่าไป667ก็ไปเอาพุ่นเด้
อืมๆๆๆ
ไปคือ